บ้านที่เราซื้อจากคนอื่นมาเมื่อต้นปีแล้วก็ไม่มีตังค์ทำต่อ ตรงนี้เราจะสร้างเป็น playroom ของเขา นี่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนั้น ไปตกใจอะไร
I see a black butterfly.
เราสองคนจะมาเปิดร้าน
จินพ่อจะโชว์กินกีวีทั้งก้อนเลย
โอ้โห
ว้าว
ฮึบ
หวานนำเปรี้ยวตามนิดๆอร่อย
เราทำเสร็จนะเราก็จะเอาไปกินอีกบ้านหนึ่ง
หลายคนอาจจะสงสัยว่าอีกบ้านมันคือบ้านอะไร มันเป็นบ้านที่เราซื้อไว้ในซอย ซื้อไว้เมื่อต้นปี แต่ก็ยังคงทิ้งไว้อย่างนั้นให้งบหมด
ตุ๊กแบบไม่ใช่คนที่แบบชอบกีวีมากเพราะเคยกินแล้วมันแย่ๆว่า
ตัวกินแบบไม่ดีหรือเปล่าไม่สดหรือเปล่า
ไม่มันเละอ่ะเคยกินแบบมันเละ
มันเละสุกไปไง สุกไป
แล้วมันมีสองแบบนะมีขนและไม่มีขน
โอเคอ่ะโอ๊ย
มีสีเหลืองกับสีเขียวดีกว่า
จะรอดไหมเนี่ย ไอ้ที่มีขนๆอย่างเงี้ย ถ้าเราตัดมันออกมา มันจะเป็นสีหนึ่ง
เขียว
สีเขียว ถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่มีขน
สีเหลือง
สัตว์ <laughs> เฉลยก่อน ซันโกรอันนี้คือกีวีจาก Zepri Kiwi นะนำเข้าจากนิวซีแลนด์
มีวิธีเลือกไหมคะ
ได้ดู
เท่าที่ฟังเข้ามาวางแล้วบีบเบาๆในฝ่ามือจะนิ่ม
วาง
เนี่ยวิธีเลือกนะคะ
ๆ เรียกแผนกคนชิมมา เรนนี่
โหเรียกแบบไม่มีความอ่อนโยนเลย
เสียงเหมือนแบบขึ้นจมูกตลอดเวลา เรนนี่ครับ
อัน นี้สีอะไรนะ
กระดึงกระดึงมาแล้ว
นี่คือเชฟนักชิมของเรา มันเป็นยังไงคะ
หวาน
อย่างเงี้ยเรียกหวานฉ่ำจำไว้นะ รสชาติเป็นยังไงนะ
หวานฉ่ำ
เข้าใจแล้วครับว่าหวานฉ่ำ เดี๋ยวทำสมูทตี้เสร็จเขาก็จะมาชิมต่อนะครับ
ฮึบ
เขาบอกว่ากีวีหนึ่งลูกเนี่ยวิตามินซีเยอะมากเลยนะ
หนาแน่น
หนาแน่นอะไรละเยอะ
หนาแน่นไปด้วยวิตามินซี
อุดมเขาเรียกว่าอุดม หนาแน่นมันใช้กับพวกเส้นใย หนึ่งผลเนี่ยอุดมไปด้วยวิตามินซีและก็แร่ธาตุมากกว่า 20 ชนิด ปริมาณวิตามินซี 100% ที่ร่างกายได้ต้องการต่อวันหนึ่งผลเนี่ยประมาณนั้นเลยเริ่มทำสมูทตี้กันดีกว่า
อ้าว มาแล้ว
มาแล้วครับ
ยังไงดีเนี่ยคนเนี้ย
คนนี้เขาไม่ทำแต่เขาจะกินเขาติดเล่นของเขาอยู่
ไป
ไปแล้ว
วิธีการตัดทำกีวีทั้งลูกออกมาอย่างถูกต้องนะครับ
โอ้โห
ว้าว
แต่มันแข็งหน่อยนะลูก
นี่สีเขียว
นี่นะสอนจับแน่นๆหมุนลูกหมุนหมุนตัดเข้าไปโค้งข้างล่างปุ๊บโอเค หวานนำเปรี้ยวตามนิดๆ
เดี๋ยวจะลองสูตรแบบใส่น้ำผึ้งด้วยนะคะ
Sounds so good. ลาดไป take away ใช่ไหมสีเหลืองใส่ไปดู
เฮ้ย
เจ๋งเลย
รูมันเอาไว้ปั่นลูก
ไว้ข้างนอกไว้ข้างนอกมีความตกใจ
จินพ่อจะโชว์กินกีวีทั้งก้อนเลยเดี๋ยวนี้มานี่เร็วมาดูแล้วดูด้วยกันพ่อจะโชว์แล้ว1 2 3
พูดไม่ได้
หวานฉ่ำ
หวานฉ่ำไปเหรอ
ธรรมชาติอร่อยส่วนใหญ่ผู้ชายบางคนจะไม่ชอบเพราะมันติดเปรี้ยวแต่สำหรับอันนี้นะครับ Zepri KiwiFruit กีวีสีทองหวานฉ่ำเปรี้ยวตามนิดๆอร่อย
Everybody, I'm gonna do it now. You have to cover your ears too. Mom can cover my ears.
Oh, okay.
Yes. <laughs> Oh my gosh.
ล้นล้น
Oh no. Oh no.
มันไม่ใช่การทำผิดหรอกมันแค่เยอะไปละเอียดหมดแล้วเอามาใส่แก้ว
อืม
เป็นไง
Sweet and sour. The sour and sweet are best friends.
อะไร
เดี๋ยวลองมาทำสีเขียวด้วย
<laughs>
เดี๋ยวเราใส่ในนี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะพกแบบลูกๆไปตักกินด้วย
บ้านที่เราซื้อจากคนอื่นมาเมื่อต้นปีแล้วก็ไม่มีตังค์ทำต่อ เราต้องการพื้นที่เพิ่มบางอย่างที่เราจะทำอะไรบางอย่างและมันไม่ไกลจากบ้านเราตรงนี้คือพื้นที่ของเด็กๆนี่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนั้นไปตกใจอะไร
I see a black butterfly.
ไหน
มันน่าตกใจงั้นเลยเหรอลูก
เฮ้ยตลกนะ
Over there!
นี่ตรงนี้นี่เราจะแก้มันใหม่เราจะสร้างเหมือนแบบน็อกดาวน์บ้านเล็กๆเป็น playroom ของเขานี่คือพื้นที่ของทัฟเฟิลเด็กๆเปิดประตูมา ก็จะเจอทัฟเฟิลอยู่ตรงนี้เล่นได้หนูก็จะมองจากบ้านที่เป็นกระจกเนี่ยเห็นน้ำตกไหลลงมา
พ่อพูดอะไรนะ
<laughs> วอพูดตั้งยาว
โอ้ย
เหว่งอะตัดสินใจซื้อเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะตรงนี้เลย
นี่เป็นให้ดูตรงนี้ตื่นเต้นเลยมีน้ำตกไหลมาแล้วก็มีปลาคาร์ฟมีบ่อกองตรงนู้นทำไว้แล้วเห็นไหม
นะ บ้านเก่าเขาทำเอาไว้นะคะ
เมื่อก่อนนี้ก็บอกว่าสวนนี่คือลงนิตยสารบ้านและสวนด้วยนะแต่เราเสียดายนิดนึงต้นไม้ต้นนี้ต้นใหญ่เขาตัดมันตายไปแล้วเนี่ย
ไหน อ๋ออันนี้
ต้นนี้ก็ตายแล้ว
เราต้องจัดสวนใหม่นะคะ
แล้วตรงนี้เราจะเติมทะลุตรงนี้มาให้มันเนี่ยเอาหน้าต่างออกให้หมดตรงนี้จะเป็นระเบียงเป็นเฉลียง
โอ
ยื่นออกมา
้
ตรงนี้กระจกทั้งหมดทั้งแผงเลยเราปิดไม่ให้ที่ข้างๆบ้านเขาอาจจะหนวกหูจากเสียงเราได้
Oh
ทำเบเกอรี่ทำครัวอะไรอย่างนี้ได้ปะ
เดี๋ยวให้ดู ตั้งแต่เสาตรงนี้เป็นต้นไปถึงข้างหลัง
อืม
no.
สุดเป็นครัวใหม่ของตุ๊ก ถึงต้นนี้
อ้าว
เดี๋ยวตุ๊กใจเย็นก่อน
แต่มันไม่ติดหรอกมา
ทำได้สวนตรงนี้สวยๆได้ส่วนของนาวมาดูที่อยู่ข้างบน
It's so creepy.
มาที่พี่บอกตุ๊กไงว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่ยังไม่อยากทำอะไรเยอะเพราะว่ามันต้องทุบเยอะแล้วข้างบนก็จะเป็นห้องนอน2ห้องงบที่เราใช้อ่ะจริงมันค่อนข้างเยอะโอ้ยพูดไปแล้วกระหายน้ำระหว่างที่เราอธิบายถึงว่าเราจะทำบ้านเรายังไงเราก็จะกินมัน
ไม่ใช่
Zepri KiwiFruit พกไปที่ไหนก็กินง่ายนะครับผ่าครึ่งปุ๊บช้อนตักกินก็ได้ลูกหนึ่งก็วิตามินซีก็สูง มีขายเฉพาะพฤษภาคมถึงตุลาคมของทุกปีเท่านั้นนะครับใครสนใจก็หาซื้อกันได้ดีครับอร่อย
อร่อยค่ะ
รู้สึกเลยอ่ะ
เฮ้ยลมเป็นทางลมเนาะ
ใช่รู้สึกเลยว่าจะต้องใช้เงินพอสมควรเลย
The kiwi is fresh. กดใจตรงนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะและนี่บอกกลับ และนี่บอกกลับไป